สวัสดีท่านผู้ชม channel ชุมทาง HAT YAI Station ด้วยนะครับ ขณะนี้เนี่ยแอดมินก็อยู่ที่สถานีรถไฟพัทลุงนะครับ รถจากอาร์สตอมนะครับทำขบวนจากสถานี ชุมทาง HAT YAI ไปทางที่สถานีพัทลุงนะครับ เป็นขบวน 464 ขณะนี้เนี่ยแอดมินก็อยู่ที่สถานีรถไฟพัทลุงนะครับ อีกสักครู่เนี่ยจะมีขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณารัตน์ขบวนที่ 32 ต้นทางจากสถานี ชุมทาง HAT YAI ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ อีกสักครู่ขบวนรถเที่ยวนี้จะนำขบวนเข้าสู่สถานีพัทลุงในชานชาลาทางที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นการสับเปลี่ยนนะครับของขบวน 464 เป็นขบวน 463 นะครับ ก็จะทำขบวนออกจากสถานีพัทลุงในช่วงเวลา 6 นาฬิกานะครับ 20 นาที ก็รถจากอาร์สตอนนะครับ 4212 สับเปลี่ยนนะครับจากขบวน 464 เป็นขบวน 463 ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่ 32 จากสถานีชุมทาง HAT YAI ไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังทำขบวนเข้าสู่สถานีพัทลุงนะครับในชานชาลาทางที่ 1 18:55 นาทีนะครับ โอ้เสียงเบรกเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ เข้าสู่สถานีพัทลุงในชานชาลาทางที่ 1 นะครับ ก็เข้าถึง ก็จอดอยู่สถานีพัทลุงนะครับ ก็มาดูบันไดนะครับ บันไดก็ใช้ได้ทั้งชันชาลาสูงแล้วก็ชันชาลาแบบต่ำนะครับ ก็เข้าจอดอยู่ที่สถานีพัทลุงนะครับ รอเวลาออก ตอนนี้ก็ 18:55 59 นาทีนะครับ 19 นาฬิกานะครับ ออกจากสถานีพัทลุง ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ ขบวนที่ 32 ชุมทาง HAT YAI กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สถานีต่อไปน่าจะเป็นสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ ตู้ เอาคานะครับ ตู้ปั่นไฟครับ ปิดท้ายนะครับ ออกจากสถานีพัทลุงท้ายดีครับ จะจอดอีกทีก็สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ 19:20 นาทีครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณที่ 38 และขบวนด่วนพิเศษระหว่างประเทศขบวนที่ 46 นะครับ ต้นทางจากสถานีประดังเบซา สุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เข้าสู่สถานีพัทลุงนะครับขบวนโดย QSY ขบวน 38 กำลังเข้าสู่สถานีชะอวดนะครับ ออกจากสถานีชะอวดแล้วนะครับผม ค่อยๆเคลื่อนตัวออก ตอนนี้ก็แอดมินก็อยู่ที่ตู้เสบียงนะครับ ขบวน 38 ตีโค้งนะครับรถขบวนรถตีโค้ง ตีโค้งครับ ทำขบวน ขึ้นสถานีช่องเขานะครับ เสียงล้อกระทบรางก็ดังอยู่นะครับ กำลังทำขบวนเข้าอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ช่องเขา เข้าอุโมงค์ช่องเขานะครับ อุโมงค์ แห่งเดียวนะครับในเส้นทางรถไฟสายใต้ นะครับ ไปก็จะเป็นสถานีช่องเขานะครับ ขบวนผ่านสถานีช่องเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยก็จะ เป็นทางลง ถนนสายเอเชียนะครับ กำลังทำขบวนลงเขานะครับ โค้งแล้วนะครับ กำลังทำขบวนผ่านสถานีสายใหญ่นะครับ ก็ตามเวลานะ มาตามเวลา ขบวนรถ ตีโค้งนะครับ เข้าสถานีชุมทางทุ่งสง 20:42 นาทีนะครับขบวนรถด่วนพิเศษ ทักษิณที่ 38 และขบวนรถด่วนพิเศษรองที่ขบวนที่ 46 นะครับ ต้นทางจากสถานีปะดังเบซาสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังนำขบวนเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ แล้วก็เข้าโค้งนะครับ แหมแสงครับมองไม่เห็น เข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงแล้วนะครับ การโดยสารก็ค่อนข้างจะ เยอะนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางทุ่งสงก่อนจะลง
สุไหงโกลกและสถานีปาดังเบซาร์ สุดปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่1ได้กำหนดเวลาออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงแล้วค่ะท่านผู้โดยสารอย่าขึ้นลงขณะขบวนรถเคลื่อนออกจากสถานี หากพลาดพลั้งตกลงมาท่านอาจจะได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุราษฎร์ธานี ชุมพรบางสะพานใหญ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีชุมทางทุ่งสงในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ก็เสียงประกาศนะครับปล่อยขบวนรถ พิเศษทักษิณที่ 38ขบวนรถด่วนพิเศษระหว่างประเทศขบวนที่ 46 นะครับ จากสถานีปะดังเบซาสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงแล้วนะครับ ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงแล้วนะครับ 21:02 น.สถานีต่อไปนะจะเป็นสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับที่จะจอดรับส่งผู้โดยสาร ออกจากสถานีชุมทางทุ่งสงครับ ก็ขบวน 38 46 ทำขบวนผ่านสถานีคลองจันดีนะครับ ก็เมื่อสักครู่เนี่ยก็ผ่าน ป้ายหยุดรถวัดพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์มาแล้วนะครับ เจอกันสถานีสุราษฎร์ครับ ขบวน 38 และขบวน 46 กำลังจะทำขบวนผ่านสถานีบ้านซ่องนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ก็จอดรอทางนะครับ จอดรออยู่หน้าเสานะครับ ตอนนี้ก็ได้ อนุญาตเข้าสถานีแล้วนะครับ ก็มีรถหลีกนะครับ เป็นรถสินค้า เป็นรถสินค้าขบวนที่ 789 ชุมทางบ้านชุมโพ ไปทางสถานีชุมทาง HAT YAI นะครับ ก็ รอให้ 789 เข้าหลีกก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยขบวน 38 เข้ามา ตอนนี้ก็ผ่านสถานีบ้านซ่องแล้วนะครับ ต่อไปก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ 38กำลังขบวนเข้าสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ เวลา 22:59 น.ช้าอยู่ 6 นาทีนะครับ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีชุมพรนะครับ เวลา 01:53 สถานีสุราษฎร์ก็อยู่อำเภอพุนพินนะครับ